ไปกินเข้าไป
เอ้า กินนำเอื้อยอยู่บ่
กินหลาย
พะแนงร้านใดนี่เอื้อย
โอ้ย บ่หยุดบ่หย่อน
ร้านยายพัดหม่องเขาหั่นล่ะ
ว่าเฮ็ดกับข้าวแซ่บๆ ตั๊วละเนาะ
ก็กินหั่นตั๊วเฒ่า นี่มันเที่ยงแล้วเด้ ถึงเวลากินข้าวข้อยก็ต้องกิน ข้อยเป็นคนกินข้าวตรงเวลาอยู่
เออ ก็แม่นความอ้ายฝนว่าเด้ล่ะพี่อ้าย เป็นหยังเจ้าคือสิบ่ให้ลาวกิน
เอ้า ซุมสูก็ไปโรงพยาบาลนำกูอยู่เมื่อวานนี่ ไปกันสามคนนี่ สูบ่ได้ยินซั่นบ่ หมอเพิ่นบอกว่าจั่งใด
ก็ได้ยินหั่นล่ะเฒ่า ยินเต็มสองหูนี่ล่ะ หมอเพิ่นก็บอกข้อยว่า ให้ข้อยลดแป้งลดมัน
เออ ก็พากันได้ยินอยู่ เป็นหยังคือกินเอากินเอา กินอยู่ซั่น เนี่ย ข้าวนั่น เจ้ากินมื้อละสองสามถ้วยพุ้นเด้เฒ่า คาบหนึ่งนั่น
เออว่ะ ข้อยก็ได้ยินหมอเขาบอกจั่งซั้นอยู่ล่ะพี่อ้าย แต่ว่าซุมื้อนี่ ข้อยก็เห็นอ้ายฝนลาวลดแป้งลงอยู่เด้
ลดจั่งใด อ้ายบ่เห็นมันลดจักเทื่อ กินข้าวมื้อละสองสามจาน มันลดจั่งใดแนวนี่
ข้อยลดอีหลีเด้อเฒ่า เจ้าเบิ่งติล่ะ นี่ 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 อีพาวมันเอาแป้งเย็นมาให้ข้อยทา ข้อยยังบ่ทาเลย ขนาดว่าข้อยนั่นเป็นคนมักทาแป้งเย็น มันก็ยังทาผู้เดียวนั่น ข้อยลดได้หลายเติบแล้วเด้อเฒ่า
แม่น ซุมื้อนี่อ้ายฝนลาวบ่ทาแป้งเลยเด้พี่อ้าย มีแต่ข้อยนี่ทาอยู่ผู้เดียว
เฮ้ย ว้าย สมพ่อดอก สูเป็นเอื้อยน้องกัน หมอเขาบอกว่าลดแป้งน่ะบ่แม่นลดแป้งแบบนี้
เอ้า คันบ่แม่นแป้งแนวนี้ มันเป็นแป้งแนวใดล่ะเฒ่า แต่ยังว่าหมอนั่น เขาบอกให้ข้อยลดแป้ง
เออ เจ้าเข้าใจว่าแป้งหยังซั่นอ้ายเขย
โอ้ย หมอเขาหมายถึงบ่แม่นแป้งแบบนี้ หมอเขาหมายถึงแป้งข้าวเจ้า แป้งข้าวเหนียว ที่มันเป็นแป้งประกอบอาหารน่ะแหม เนี่ย มีแต่กะทิราดมาเต็มอยู่ มีน้ำมันในนั่น เขาหมายถึงให้พวกเจ้าลดแป้งอันนี้
เฮ้ย แม่นบ่อ้ายฝน หมอเขาว่าให้ลดแป้งอันนี้บ่
มันก็สิแม่นหั่นล่ะ สมพ่อดอก อาการกูบ่ดีขึ้น
โอ้ กูบอกผีบ้าตัวนี้ ซุมสูนี่บ่แม่นคนบ่ได้หนังสือเนาะ เขาบอกให้ลดแป้งอันนึงก็ไปลดแป้งอันนึง เบาหวานกินหัวมึงอีกนี่แม่ เออ
น่ะ เห็นบ่ ข้อยบอกแล้ว ข้อยสังหรณ์ใจแล้ว ว่าที่หมอบอกนี่ มันหมายความว่าแป้งอันนี้
ขี้กว่านี่ มึงนั่นล่ะ บอกให้กูเป็นคนลดแป้งอันนี้ เฮ้ย แป้งทาหน้านี่ บอกกูมาเป็นอาทิตย์ละ
เฮ้ย เออ มันก็แม่นความเจ้าตั๊วละเนาะอ้ายฝน นี่ ข้อยเป็นคนบอกเอง